ดวงชะตาราศีพฤษภประจำเดือน ในเดือนนี้ชาวราศีพฤษภจะได้พบกับโอกาสและความท้าทายใหม่ๆ มากมาย เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง และการเติบโตในหลายๆ ด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรัก และการพัฒนาตนเองลองมาดูรายละเอียด ในแต่ละด้านกันค่ะ ด้านการงาน ในช่วงต้นเดือนดาวอังคารจะโคจรเข้าสู่ราศีของคุณ ส่งผลให้คุณมีพลัง และแรงผลักดันในการทำงานมากขึ้น คุณจะรู้สึกกระตือรือร้นที่จะเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆ และมีความคิดสร้างสรรค์ที่จะนำมาใช้ในการทำงานนี่เป็นโอกาสดีที่คุณจะได้แสดงศักยภาพของตัวเองให้เพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชาได้เห็น อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนคุณอาจต้องเผชิญกับความท้าทายบางอย่างในที่ทำงาน อาจมีความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆกับเพื่อนร่วมงาน หรือมีงานที่ยากและซับซ้อนเข้ามาแต่ไม่ต้องกังวลไปค่ะเพราะสิ่งเหล่านี้จะช่วยย่อให้คุณได้พัฒนาทักษะการแก้ปัญหา และการทำงานร่วมกับผู้อื่น ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการเติบโตในหน้าที่การงานของคุณในระยะยาว ช่วงปลายเดือนดาวพฤหัสบดีจะโคจรเข้าสู่ตำแหน่ง ที่เอื้อประโยชน์ต่อคุณทำให้คุณมีโอกาสที่จะได้รับการยอมรับจากผู้บังคับบัญชาหรือลูกค้าอาจมีโอกาสได้รับมอบหมายงานสำคัญ หรือได้รับการเลื่อนตำแหน่งนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการนำเสนอไอเดียใหม่ๆ หรือขอคำแนะนำจากผู้มีประสบการณ์เพื่อพัฒนาตัวเองในสายอาชีพ สำหรับชาวพฤษภที่ทำธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการขยายกิจการหรือเริ่มต้นโครงการใหม่ๆ คุณจะมีไอเดียที่สดใหม่ และมีพลังในการผลักดันให้สิ่งต่างๆเป็นจริงอย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังในการตัดสินใจเรื่องการลงทุนขนาดใหญ่ ควรศึกษาข้อมูลให้รอบด้านและปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจ ด้านการเงิน ในเดือนนี้การเงินของชาวราศีพฤษภจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้น แต่ก็ต้องระมัดระวังในบางเรื่องในช่วงต้นเดือนคุณอาจได้รับโชคลาภหรือรายได้พิเศษ ที่ไม่คาดคิดอาจเป็นโบนัสจากที่ทำงาน หรือมีคนมาชวนร่วมลงทุนในธุรกิจที่น่าสนใจนี่เป็นโอกาสดีที่จะช่วยเพิ่มพูนความมั่งคั่งของคุณ อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวเสาร์จะส่งอิทธิพลให้คุณต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายอาจมีค่าใช้จ่าย ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเช่นค่าซ่อมแซมบ้านหรือรถยนต์ หรือมีญาติมาขอความช่วยเหลือทางการเงินคุณจำเป็นต้องบริหารจัดการเงินอย่างรอบคอบในช่วงนี้ควรทำบัญชีรายรับรายจ่ายและวางแผนการใช้เงินอย่างรัดกุม ช่วงปลายเดือนดาวพุธจะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่เอื้อประโยชน์ต่อการเงินของคุณทำให้คุณมีไหวพริบ และความคิดสร้างสรรค์ในการหารายได้เพิ่มอาจมีโอกาสได้ทำงานพิเศษ หรือเริ่มต้นธุรกิจเสริมนอกจากนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่ดีในการศึกษาเรื่องการลงทุน หรือวางแผนการเงินระยะยาว สำหรับชาวพฤษภที่กำลังวางแผนซื้อทรัพย์สินขนาดใหญ่ เช่นบ้านหรือรถยนต์ ควรรอให้ถึงช่วงปลายเดือนก่อนตัดสินใจ เพราะจะมีโอกาสได้ข้อเสนอที่ดีกว่า หรือพบตัวเลือกที่เหมาะสมกว่าอย่าลืมเปรียบเทียบราคาและเงื่อนไข จากหลายๆแหล่งก่อนตัดสินใจ ในภาพรวมการเงินของคุณในเดือนนี้ จะมีแนวโน้มที่ดีแต่ต้องรู้จักควบคุมการใช้จ่าย และวางแผนอย่างรอบคอบการเก็บออม และการลงทุนระยะยาวจะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความมั่นคงทางการเงินของคุณในอนาคต โอกาสที่เข้ามา เดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งโอกาสสำหรับชาวราศีพฤษภคุณจะได้พบกับโอกาสใหม่ๆ ในหลายด้านของชีวิต ทั้งในเรื่องการงานการเงิน และการพัฒนาตนเอง ในด้านการงานคุณอาจได้รับโอกาสในการทำโปรเจกต์ใหม่ที่ท้าทาย และน่าสนใจ ซึ่งจะช่วยให้คุณได้แสดงความสามารถ และพัฒนาทักษะใหม่ๆ นอกจากนี้ยังอาจมีโอกาสได้ร่วมงานกับผู้เชี่ยวชาญในสาขาของคุณ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการเรียนรู้และการสร้างเครือข่ายในวงการ สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการส่งใบสมัครหรือไปสัมภาษณ์งาน คุณจะมีโอกาสได้พบกับตำแหน่งงานที่ตรงกับความสนใจ และความสามารถของคุณอย่าลืม เตรียมตัวให้พร้อมและแสดงความมั่นใจในการนำเสนอตัวเอง ในด้านการเงินอาจมีโอกาสในการลงทุน ที่น่าสนใจเข้ามา โดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนคุณอาจได้รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ หรือพบข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจลงทุนอย่างไรก็ตาม ควรศึกษาข้อมูลให้รอบด้าน และพิจารณาความเสี่ยงอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ นอกจากนี้ยังเป็นช่วงที่ดีในการเริ่มต้นเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือเข้าร่วมคอร์สอบรม เพื่อพัฒนาตนเองคุณอาจได้รับโอกาสในการเข้าร่วมสัมมนาหรือเวิร์กช็อปที่จะช่วยเพิ่มพูนความรู้และทักษะในสายอาชีพของคุณ ในด้านความสัมพันธ์คุณอาจได้พบกับคนใหม่ๆ ที่จะเข้ามาเป็นเพื่อนหรือพันธมิตรทางธุรกิจที่ดีในอนาคตการเปิดใจ และเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคม จะช่วยเพิ่มโอกาสในการสร้างความสัมพันธ์ ที่มีคุณค่า อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญคือการรู้จักคว้าโอกาสเหล่านี้ เมื่อมันมาถึงอย่าปล่อยให้ความกลัวหรือความลังเลทำให้คุณพลาดโอกาสดีๆไปในขณะเดียวกัน ก็ต้องรู้จักพิจารณา และเลือกโอกาส ที่เหมาะสมกับตัวคุณจริงๆ เพราะไม่ใช่ทุกโอกาสจะเป็นสิ่งที่ดีเสมอไป